สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิ้วในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาคุณผู้ชมมาชมบ้านในโซนลำลูกกากันบ้างนะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่าบ้านบดินทรสามค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะจากถนนพหลโยธิน ถนนวิภาวดีรังสิต ถนนรังสิตนครนายก และถนนลำลูกกาค่ะ โครงการนี้รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าทั้ง Big C และก็โลตัสค่ะ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอีกด้วย แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับสถานที่ราชการอีกหลายแห่งเลยนะคะ ภายในโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ด Access ค่ะ และภายในโครงการก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่มีเครื่องเล่นให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็ยังมีสนามฟุตบอลอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมิ้วเข้าไปชมด้านในตัวบ้านกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงบ้านหลังที่มิวพามาชมแล้วค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ ห้าทับหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เป็นบ้านเดี่ยว หนึ่ง ชั้น มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบห้าจุดหก ตารางวา เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เราก็จะพบกับห้องโถงกว้างๆเลยค่ะ ซึ่งท่านสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำเป็นห้องนั่งเล่นได้ค่ะ มุมหนึ่งสามารถวางตู้โชว์ ตู้เก็บของต่างๆ วางชั้นวางทีวี แล้วก็ชุดเครื่องเสียงได้ อีกมุมหนึ่งสามารถวางเป็นโซฟา โซฟารูปตัว L โซฟาเบด หรือว่าจะเป็นชุดรับแขกก็ได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้าน พื้นที่ตรงนี้สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการนั่งรับประทานอาหารได้นะคะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด หก ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ ห้องแรกที่มิวพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ แล้วเราก็มีตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ หรือถ้าเกิดท่านบอกว่าไม่ชอบนะคะ อยากตกแต่งตามไลฟ์สไตล์ก็สามารถเลือกที่จะนำมาตกแต่งภายในห้องได้เลยค่ะ และที่ห้อง Master Bedroom ก็จะมีหน้าต่างถึง สอง ด้านด้วยกันนะคะ ทำให้สามารถรับแสงแดดจากธรรมชาติได้ และก็สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ห้องนอนที่สองอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้มีพื้นที่กว้างไม่แพ้กับห้อง Master Bedroom เลยนะคะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ค่ะ และที่ห้องนี้เราก็มีตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ หรือถ้าเกิดท่านอยากจะตกแต่งเลือกแบบที่ชอบก็สามารถเลือกได้ค่ะ ห้องน้ำจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ และภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ จากตัวบ้านเราสามารถเปิดประตูออกมาบริเวณด้านหลังบ้านได้ค่ะ ซึ่งสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ในการประกอบอาหารได้ สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการซักล้างได้นะคะ และพื้นที่ตรงนี้ค่ะ สามารถเดินไปบริเวณด้านข้างของตัวบ้านได้ แล้วก็ด้านหน้าของตัวบ้านได้ค่ะ ซึ่งท่านก็สามารถตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์ ด้านหลังตรงนี้จะ built-in เพิ่มเติม ปูกระเบื้องนะคะทำเป็นห้องครัวเลยก็ได้ หรือว่าจะปลูกต้นไม้ดอกไม้สวยๆ เป็นพื้นที่พักผ่อนภายในบ้านก็ได้ค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านบดินทร สาม เริ่มต้นที่หน้าบิ๊กซีคลองหก ขับตรงไป หนึ่งจุดหก กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาไปทางลำลูกกา จากนั้นขับตรงไปบนถนนสาย สามศูนย์ศูนย์สี่ ประมาณ สองจุดสาม กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาบ้านขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไป และก็ยังสามารถเดินทางได้สะดวกสบาย รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน มิวแนะนำบ้านหลังนี้เลยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามและขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายได้เลยค่ะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการที่สำคัญ ยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากทรัพย์หลังนี้แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ แล้วก็คอนโดมิเนียมค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาของมิวหมดลงแล้วนะคะ ส่วน อี พี หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามชมกันด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ